พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick A Card เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้จะมีนะคะตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกสองตัวเลือกนะคะ สีชมพูกองที่หนึ่ง สีฟ้ากองที่สองนะคะ หรือเป็น Pick a Deck นั่นเองนะคะ เรามาดูกันสำหรับคนที่นะคะอ่ะให้เลือกแป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คือสีชมพู เรามาดูว่าเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งคิวแชทวันนี้นะคะ ยังได้อยู่คิวคอได้สองคิวนะคะ ทักจองคิวตอนนี้ได้เลย ส่วนใครจะฝากถวายนะคะ ดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันที่ยี่สิบสองนี้นะคะ สามารถทำได้ ใครนะคะจะร่วมบุญฝากนุ่นนะคะทำบุญพรุ่งนี้ได้นะพรุ่งนี้นุ่นจะมีการไป เอ่อน่าจะไปทำบุญที่วัดนะคะ ถวายสังฆทานนะคะใครอยากร่วมบุญก็ร่วมได้นะ อ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้เธอน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องชีวิต ดูเธอมีกำแพงกับฉัน ดูเธอสนใจฉันน้อยลง ดูเธอสนใจตัวเองมากขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น แล้วก็มีอีโก้เยอะขึ้น แล้วเธอก็ดูนิ่งขึ้น เธอดูเหมือนมีอะไรที่ต้องทำอ่ะ แต่ไอพอพอเธอมีอะไรที่ต้องทำแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าเธอมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็ฉันเองก็จับตามองเธอมากขึ้นนะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะทัก อยากจะทาย แต่ว่าก็ยังไม่กล้า เดี๋ยวรอดูจังหวะก่อนว่าจะสามารถทำได้ไหม จะสามารถพูดได้ไหม ถ้าสามารถพูดได้ทำได้ เดี๋ยวจะมีโอเออเดี๋ยวจะหาจังหวะในการทักทาย พูดคุย ฉันมีเรื่องมากมายเลยที่อยากคุยกับเธอ มีเรื่องมากมายเลยที่อยากสื่อสาร แต่ไม่รู้ว่าเธอจะอยากคุยไหมนะ เพราะว่าฉันก็ไม่รู้ว่าเธอบล็อกฉันหรือเปล่า ถ้าไม่บล็อกโซเชียลก็บล็อกใจหรือไม่อยากคุยตอนเนี้ยก็ดูเห็นเธอแบบว่าสนใจตัวเองมากๆ ช่วงนี้ช้อปปิ้งบ่อย เข้าคอร์สเสริมสวยแต่งหน้า เรียนแต่งหน้า เรียนเอ่อเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ซึ่งมันดีนะ หรือเธออาจจะไปทำอะไรในสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เออเช่นแบบ ทำอะไรที่แบบว่าที่มันโดดเด่น บางคนอาจจะไปทำเกี่ยวกับหนัง ละคร หรือโปรโมท ธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมันดีนะ ฉันรู้สึกว่าเธอมีเสน่ห์มากขึ้นมากๆ และฉันก็ชอบในเธอ ในเธอที่เป็นลุคทำงานอะและสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคือฉันรักเธอคนเดียวนะ แต่เข้าใจแหละว่าตอนนี้เธอไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วแต่ถ้าเรามีโอกาสอะฉันก็อยากเดินด้วยกันไปตลอดทางนะ หวังว่าเธอจะพิจารณา แล้วก็ฉันมีของขวัญแทนใจให้เธอหรือขอบคุณนะที่เธอเคยมีของขวัญแทนใจให้ฉัน ฉันยังเก็บของขวัญเหล่านั้นไว้ดี ไม่ได้ไม่ได้เอาทิ้งไปไหนอะ่ะ ยังเก็บไว้ดีเสมอ แล้วก็ยังคิดถึงเธอเสมอด้วย นี่คือข้อความนะคะ ตอนเย็นนะ อ่า มีตัว H นะคะ มีตัว N ตัว Z ตัว U ตัว Z ตัว N นะคะ ตัว F นะคะ ตัว E ตัว R นะคะ อันนี้ตัว J นะคะ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันเอ่อวันจันทร์ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ จะมีแบบแชทแบบ call แบบ random นะคะ สามารถทักคิวตอนนี้ได้เลยนะคะ คิวแบบแชทยังว่างอยู่นะ อ่ะเรามาดูกัน ใครอยากกดสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครได้เลย แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่อง ก็คำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ หรือดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้ เขาอยากมาฝากมาบอกคุณว่า ตอนนี้ฉันเครียดนะ หรือฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องเครียด ฉันเองก็เครียดไม่แตกต่างจากเธอหรอก ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาได้ช้า ฉันเองเนี่ยเคยพลาดทำให้เธอเจ็บปวดเสียใจ ด้วยความแตกต่างกันของเรา ด้วยการอยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือว่าอาจจะมีอายุที่แตกต่างกัน นิสัยที่แตกต่างกัน พอมันแตกต่างกันมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความเครียด และในความเครียดนี้มันเกิดจากฉันเองเนี่ยแหละที่ทำอะไรช้าไม่ได้รวดเร็ว แถมยังทำให้เธอเสียอกเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเธอรู้สึกว่า เหนื่อย เบื่อไม่เอา อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้ว เพราะอะไร ไปต่อยังไงมันก็เจ็บ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ไม่อยากฝืนแล้ว เดินหน้าไป move on ไปจะดีกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไปหาเอาข้างหน้าไป ไปเจอเรื่องราวเอาข้างหน้า เพราะว่าพัฒนาต่อไปมันก็ยังได้เล็กน้อยอ่ะฉันเองก็รู้ตัวแหละว่าฉันเองก็ตัดสินใจช้าคิดช้าทำช้า จนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดปัญหา มันเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง มันเกิดการมีปากมีเสียงไม่ง้อไม่คืนดีไม่ปรับความเข้าใจ ตอนจนตอนนี้มันเครียดแล้วมันยาก ต่อให้จะอยากไปปรับความเข้าใจตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนฟังไหม ไม่รู้ว่าเธอจะฟังหรือเปล่า เพราะมันกลายเป็นเรื่องยากไปแล้วสำหรับความสัมพันธ์ทั้งๆที่ฉันเองก็ชอบเธอเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ อยากให้เรามั่นหมายกันด้วยซ้ำ อยากให้แบบ ให้ช็อกโกแลตแทนใจเพื่อง้อเธอ หรืออยากทำอาหารด้วยกัน หรืออยากทำอาหารให้เธอกิน อยากจะง้อเธอมากๆเลย และอยากจะบอกว่าชอบเธอเหมือนกัน อยากจะทำอะไรให้เธอเห็นว่าเนี่ยฉันเองเนี่ยมีจุดมุ่งหมาย แล้วต้องการที่จะจริงจังกับเธอนะ ถ้าเราเป็นคนแค่คนคุย ฉันก็อยากจะมั่นหมายหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ ถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วฉันก็อยากทำให้มันถูกต้อง คิดไปถึงอนาคต แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือ มันทะเลาะกันอยู่หรือมันมีปัญหากันหรือมันห่างไกลกันหรือมันยังปรับความเข้าใจไม่ได้ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรือไม่ได้พูดเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันช้ามากๆพอทีเนี้ยมันช้าเนี่ยมันเกิดประเด็นไงจะมาง้อจะมาง้อยังไงจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปแบบรูปแบบไหนอะหรือฉันอาจจะเคยมีคู่มั่นคู่หมายแล้วทำให้เธอเสียใจเธอมารู้ทีหลังหรือฉันเคลียร์ตัวเองไม่ดีเคลียร์ตัวเองไม่ทันเคลียร์ตัวเองไม่จบหรือรู้ว่าผิดและเคลียร์ตัวเองจบแล้วแต่ก็ไม่มีการกล้าที่จะมาง้อเธอเนี่ยมันคือประเด็นคือมันค้างคาอยู่ตรงเนี้ย จริงๆมันห่างไกลขนาดนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้กลับมาเนี่ยมันยากนะแต่ฉันก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงเพราะฉันเองก็ชอบเธอหรือมีใจให้เธอเหมือนกัน นี่คือนะคะข้อความตอนเย็นที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เรามาดูตัวอักษร ตัวอักษรมีตัว X ค่ะมีตัว M มีตัว W ตัว V นะคะตัว V ตัว G นะคะแล้วมีตัว J แล้วก็มีตัว S วันนะคะจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอังคารนะคะวันจันทร์นะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีทักทางไลน์ค่ะ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆในช่องให้ด้วยนะคะ ใครแชร์คลิปนะคะแล้วก็ใครแชร์คลิปนะใน YouTube นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตามแชร์แล้วแคปหลักฐานไปทางไลน์นะคะคุณจะได้ดูดวงฟรีหนึ่งข้อต่อหนึ่งคลิปนะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย